สวัสดีค่ะร้านจันเซอร์วิสนะคะ ไปแล้ว Bridgestone นะคะจากบริษัท Bridgestone โดยตรงเลยนะคะวันนี้นะคะก็ลงยางเพิ่มค่ะ ลงยางเพิ่มนะคะเป็นไซส์ที่ขายดีที่สุดนะคะ เป็นยางเบอร์265 65 17นะคะ Bridgestone มากัน2คันเลย นะคะเจอกันรอบใหม่ค่ะ265 65 17 Bridgestone นะคะเป็น Dueler นะคะ HT นะคะ684และสำคัญคือเป็นยางปี22อันนี้ลงล็อต2แล้วนะคะล็อตแรก100เส้นเราหมดไปแล้วอันนี้ล็อต2ราคาเฮียยังให้ราคาเดิมค่ะเป็นราคาโปรโมชั่นนะคะเดี๋ยวดูยางเป็นยางปีอะไรเอ่ย เป็นยางปี22ค่ะ นี่เลยเป็นยางปี22นะคะกับ Bridgestone Dueler HT 684นะคะนี่เลย265 65 17นะคะ เป็นยางปี22นะคะ ทั้งหมดเลย โปรโมชั่นราคาเดิมค่ะเพราะว่าหมดล็อตนี้ราคาน่าจะขึ้นนะคะแต่เรายังโปรโมชั่นให้ในราคาเดิม จาก4เส้น 20,000 ถ้วนเราไม่ขาย นะคะพร้อมติดตั้งตั้งศูนย์ถ่วงล้อเอาไปเลย4เส้น1ชุดยกชุดเลยอยู่ที่ 17,500 บาท นะคะ 17,500 บาทได้อะไรบ้างนะคะได้ยาง Bridgestone 265 65 17นะคะ นี่เลยปี22นะคะปีใหม่ นะคะ4เส้น ติดตั้งให้เรียบร้อยบริการถอดใส่ถ่วงตั้งศูนย์นะคะ บริการหลังงานขายสับล้อถ่วงล้อฟรีตามระยะ ค่ะเข้ามาได้เลยนะคะอันนี้ลงใหม่เป็นยางใหม่จากเตาสดๆร้อนๆนะคะ ยางใหม่จากเตา ใหม่กว่านี้น่าจะไม่มีเพราะว่ายางป้ายแดงยังไม่เข้ายางป้ายแดงปี22ยังไม่เข้านะคะเราเลยเอายางใหม่ มาลงให้ลูกค้าและราคาพิเศษ4เส้นนะคะ265 65 17พร้อมติดตั้งวันนี้พร้อมแล้วลูกค้าสะดวกมาพรุ่งนี้มะรืนเสาร์อาทิตย์ร้านเปิดปกตินะคะร้านเปิดปกติอยู่ที่ราคา4เส้นพร้อมติดตั้ง 17,500 สำหรับ Bridgestone 265 65 17ค่ะ นะคะทั้งหมดลงอยู่ 100 เส้น หมดล็อตนี้แล้วน่าจะปรับราคาขึ้นนะคะ เพราะว่าทางโรงงาน Bridgestone แจ้งมาราคานี้พิเศษให้ร้านจันเซอร์วิส ร้านเดียว ร้านจันเซอร์วิสเลยมาลดราคากระหน่ำ summer sale ให้ลูกค้า ยางป้ายแดงปี 22 ยังไม่เข้าเราเลยเอายางใหม่มาลงให้ลูกค้าในราคา 17,500 บาท 4 เส้นเลยพร้อมติดตั้งพร้อมบริการนะคะ ถ้าใดสนใจเข้ามาติดตั้งเข้ามาได้เลยค่ะ มีบริการ ถอดใส่ถ่วงตั้งศูนย์ให้เรียบร้อยนะคะ สับล้อถ่วงล้อตามระยะลูกค้าเข้ามาได้เลย สี่เส้นกับคุณอดุล265 657นะคะ อยู่ที่ 17,500 และได้ยางปี 22 และได้ยางปี 22 ด้วยค่ะ มาจัดกันได้เลยนะคะ 265 657 Bridgestone ยังไซส์ไหนลงมาใหม่ลงมาเพิ่มนะคะ เดี๋ยวเรามาแจ้งในคลิปถัดไปนะคะ วันนี้คลิปนี้นะคะ ขอเป็นยางไซส์เดียวเบอร์เดียวเลยคือ 265 657 นะคะท่านใดมาไม่ทันดูคลิปย้อนหลังได้นะคะ ราคาสีเส้นพร้อมติดตั้ง 17,500 ต่างจังหวัดก็จัดส่งฟรีนะคะทักมาได้เลยที่ inbox จันเซอร์วิสยางป้ายแดงค่ะ โอเค เดี๋ยวเจอกันในคลิปถัดไปค่ะ สวัสดีค่ะ